สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทุกท่านครับ วันนี้ผมจักรินรถมือสองนะครับ ขอมานำเสนอ D-Max นะครับ SLX นะครับคันนี้ เป็นรถกระบะ 4 ประตูนะครับผม เครื่อง 3,000 นะครับ เครื่องยนต์ดีเซลนะครับผม คันนี้ขายเงินสดที่ 149,000 บาทนะครับ 149,000 บาทนะครับ ภาษีต่อมาแล้วนะครับผม ขับทางไกลสบายนะครับ แอร์เย็นฉ่ำนะครับ ช่วงล่างดีนิ่มขับนุ่มนะครับผม พี่น้องท่านใดสนใจมาชมกันได้นะครับ ที่บ้านแต้ตำบลธาตุอำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์ครับ ราคาไม่แรงนะครับผมไว้ขับขี่เข้าไร่เข้าสวนก็ได้นะครับผม นั่งกันได้เยอะนะครับ 149,000 บาทนะครับผม ประหยัดน้ำมันนะครับ ถึงจะเป็นเครื่อง 3,000 แต่ก็ประหยัดน้ำมันนะครับผม กระจกไฟฟ้านะครับผม นะครับ ตัวบอดี้คอนโซลนะครับ ประมาณนี้นะครับผม เป็นเครื่องยนต์ 3,000 ซีซีนะครับ ดีเซล เดี๋ยวไล่ดูกันนะครับ ทุกจุดนะครับ เพดานหลังคานะครับ สนใจก็มาชมกันก่อนได้นะครับผม ขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณพี่น้องแฟนเพจทุกท่านครับ เดี๋ยวขออนุญาตเปิดห้องเครื่องให้พี่น้องชมก่อนนะครับผม ครับ 3,000เทอร์โบนะครับผม ขาหน้าเดิมนะครับ เพจเดิมนะครับ เพจเดิมโรงงานเลยนะ ไม่มีชนนะครับคันนี้ครับ ฝากระโปรงหน้าก็เดิมครับ ขอสตาร์ทนิดหนึ่งนะครับผม สตาร์ทเครื่องยนต์แล้วนะครับ